เหรียญพระนอน พระพุทธรูปปางไสยาสน์ หลังภปร ที่ระลึกครบห้ารอบรัชกาลที่เก้าค่ะ เหรียญพระนอน วัดพระเชตุพน หรือวัดโพธิ์ ที่ระลึกมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ เหรียญดีพิธีใหญ่ค่ะ ซองพลาสติกที่ใส่เหรียญที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นซองเดิมเลยค่ะ